สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน TAEYANG พูดถึงครั้งแรกที่เจอ LISA เธอไม่ได้สร้างชื่อแค่ในเกาหลีใต้ปล่อยออกมาให้เฟนคลับทั่วทั้งโลกได้ชมได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเพลง Shoong จากอัลบั้ม Down to Earth ผลงานอัลบั้มเดี่ยวในรอบหลายปีของ TAEYANG แห่งวง BIGBANG ที่มี LISA วง BLACKPINK ร่วมฟีเจอริ่งด้วยซึ่งได้รับกระแสตอบรับที่ดีเยี่ยมตามคาดโดยเฉพาะการเต้นของทั้งคู่ที่ได้รับคำชมอย่างมากโดย TAEYANG ได้กล่าวถึงรุ่นน้องในค่ายว่าดีมากเลยครับที่ผมได้รับผลตอบรับดีขนาดนี้ก็เพราะการร่วมงานกับ LISA ขอบคุณมากที่มาช่วยผมนะหลังจากนั้น TAEYANG ยังได้เล่าเรื่องความสัมพันธ์สุดพิเศษของเขากับ LISA เพราะตอนที่ LISA กำลังออดิชั่นเข้าเป็นเด็กฝึกที่ค่าย YG Entertainment ก่อนจะได้เดบิวต์เป็น BLACKPINK เขาก็ได้เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับชมการคัดเลือกในครั้งนั้นเช่นกันซึ่ง TAEYANG ได้เล่าถึงเรื่องนี้ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะไปดูนะตอนนั้นผมกำลังทำงานอยู่ในสตูดิโอและได้ยินว่ามีเด็กจากประเทศไทยมาออดิชั่นที่นี่หลังจากทำงานเสร็จผมจึงลงไปดูการออดิชั่นด้วยผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเธอยังเรียนอยู่ชั้นประถมหรือเรียนอยู่ชั้นมัธยมต้นแล้วแต่เธอมาจากประเทศไทยเพียงคนเดียวและมันทำให้ผมรู้สึกขมขื่นอยู่หน่อยๆผมจำได้ว่าเธอร้องเพลง Baby ของ Justin Bieber และทันทีที่ผมได้ยินเสียงลิซ่าร้องเพลงผมก็รู้ทันทีเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องประสบความสำเร็จในวงการนี้อย่างแน่นอนเมื่อดีเจของรายการตอบว่าการที่ได้มาร่วมงานกับศิลปินรุ่นพี่อย่าง TAEYANG ก็น่าจะเป็นความหมายต่อลิซ่าเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันซึ่งทาง TAEYANG ก็ได้ตอบด้วยความภูมิใจว่าผมรู้สึกตื่นเต้นนะครับเพราะเธอกำลังไปได้ดีมากเธอไม่ได้สร้างชื่อแค่ในเกาหลีใต้แต่ทั่วโลกเลยผมดีใจที่ได้เป็นสักขีพยานในความสำเร็จของเธอและได้เห็นเธอก้าวไปถึงจุดนั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ